ทางไทยเบฟนะครับเรานี้นำเสนอในตอนในชื่อนะครับว่าจิตวิญญาณของครูตัวน้อยครับของนะฮะคุณจรดภครพร เสนีย์วงษ์ ณ อยุธยาครับไปรับชมกันเลยครับ
หนูชอบดนตรีไทยค่ะ
เล่นดนตรีไทยสนุกดีค่ะ
หนูอยากเป็นคุณครูสอนดนตรีไทยและนาฏศิลป์ค่ะ
ได้ดูหนังเรื่องโหมโรงค่ะ ของครูสอนศิลปะบรรเลง หนูก็ได้ชื่นชอบดนตรีไทยมาตั้งแต่นั้นค่ะ ก็เลยไปเรียนโรงเรียนสอนดนตรีไทยต่างๆค่ะ ชอบเล่นซอด้วงค่ะ เอกลักษณ์ของซอด้วงก็คือมีเสียงที่แหลมค่ะ มีเสียงที่ไพเราะละมุน เป็นเครื่องนำวงค่ะ ปัจจุบันก็สอนดนตรีไทยก็จะมีขิม ซอด้วง ซออู้ จะเข้ ระนาดเอกนะคะ หนูเห็นน้องไม่มีทุนทรัพย์ แต่ว่าอยากเล่นดนตรีไทย อยากเรียนดนตรีไทยค่ะ หนูก็เลยอยากจะแบ่งปันตรงนั้นเพื่อที่น้องจะได้พัฒนาและได้มีโอกาสเล่นดนตรีไทยต่อไปค่ะ
มีพี่ต้องเป็นผู้นำดูแล ช่วยสอนพวกเรา เริ่มจากคนเดียว กลายเป็นวงใหญ่ วงดนตรีไทย เด็กวัดสนามเหนือ
ดนตรีไทยก็พาหนูมาสู่จุดนี้ได้ก็เพราะว่าความใจรักดนตรีไทยของหนูด้วยค่ะ และหนูก็เห็นน้องรักดนตรีไทยแบบหนู หนูก็อยากจะผลักดันน้องๆ ส่งเสริมน้องๆ ให้ไปสู่จุดหมายที่ดีขึ้นค่ะ สืบสานและต่อยอดให้ดนตรีไทยอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน